ถ้าเธอไม่รักแค่พูดตรงๆไม่มีเหตุผลที่เธอจะยื้อกันไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์เด็กใหม่ The Series Girl From Nowhere ใน อี พี ที่สอง ตอน Apology ขอโทษ ขอโทษ เนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการตอกย้ำว่าแนนโนนั้น เธอไม่สามารถที่จะตายได้ เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด หรือถ้าใครไม่ชอบคลิปสปอย สามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้ แต่ถ้าใครอยากรับฟัง เดี๋ยวเราไปฟังกันสำหรับคนที่อยากชมเด็กใหม่ The Series ในซีซั่นที่หนึ่งแบบเต็มๆ สามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน Netflix เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่มีผู้หญิงคนหนึ่งถูกใครบางคนกำลังนำดินมากลบไปที่ตัวของเธอ และเรื่องราวก็ตัดมาที่แนนโน เธอได้เป็นเด็กใหม่และเข้ามาเรียนที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ซึ่งหลังจากที่เธอเข้ามาเรียนนั้น ความสวยและน่ารักของแนนโนก็ไปเข้าตาของโฮกนักบาสดาวเด่นประจำโรงเรียน เขาจึงนำเรื่องที่ว่ามีเด็กใหม่ที่น่ารักเข้ามา มาบอกกับกลุ่มเพื่อนๆของเขาที่มีชื่อว่าหนึ่งและชีตจนพวกเขานั้นโดดซ้อม และไปแอบดูแนนโนที่ห้องเรียน ซึ่งขณะที่พวกเขากำลังแย่งกันอยู่ว่าใครเจอก่อน ใครจองก่อน โค้ชเต้อัปมงคลที่เป็นโค้ชซ้อมบาสให้กับพวกเขาก็มาเจอพอดี จึงได้ต่อว่าพวกเขาและเรียกทุกคนไปลงโทษ แนนโนจึงถามกับไอติมเพื่อนที่นั่งข้างๆว่าสามคนนั้นคือใคร ไอติมจึงบอกว่าพวกนั้นมีชื่อแก๊งว่าแก๊งสามแต้ม เป็นตัวป่วนประจำโรงเรียน แต้วที่นั่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแนนโนจึงบอกกับแนนโนว่าอย่าไปสนใจเลย ซึ่งเวลาที่ไอติมนั้นพูดถึงแก๊งสามแต้มดูใบหน้าของเธอนั้นจะดูมีความสุข แนนโนจึงถามไปว่าไอติมนั้นชอบหกหรอ แต่ไอติมก็บอกว่าพวกนั้นน่ะแฟนคลับเยอะจะตาย ไอติมสู้ไม่ได้หรอก และทั้งสามคนก็ถูกโค้ชเต้อัปมงคลให้มาวิ่งรอบเสา จนกว่าโค้ชจะเหนื่อย โค้ชจึงถามทุกคนไปว่าเขาหนีไปไหนมา หกจึงบอกว่าเขาหนีไปแอบดูสาวมา โค้ชเต้จึงถามกับหกไปว่าแล้วมึงรู้หรือยังว่าเขาชื่ออะไร ซึ่งแนนโนที่เดินผ่านมาพอดี เธอจึงหันมาบอกว่าแนนโนค่ะ หลังจากนั้นก็มีกรุ๊ปไลน์กรุ๊ปหนึ่งที่เป็นกรุ๊ปของนักเรียนในโรงเรียนที่แนนทาเนนโนที่เป็นเด็กใหม่ แค่ชื่อก็รู้แล้วว่าแรดเอกมาก ถ้าได้สักครั้งจะตั้งใจเรียนเลย หลังจากนั้นหกก็นำขนมมาให้กับไอติม พอเห็นว่าไอติมนั้นนั่งข้างแนนโนจึงอยากให้ไอติมนั้นติดต่อแนนโนให้กับหกซึ่งไอติมนั้นก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ เธอนำขนมมาให้กับแนนโน แต่แนนโนก็บอกว่าเธอไม่กิน ให้ไอติมเอาไปกินได้เลย แต่ไอติมก็บอกว่าเธอไม่อยากกินของเหลือจากคนอื่น แนนโนจึงให้แต้วไปกิน และบอกว่าไอติมไม่กินก็ดีแล้ว เพราะว่าไอติมนั้นอวบแล้ว ต้องลดน้ำหนักหน่อยนะ ซึ่งคำพูดของแนนโนก็ทำให้ไอติมนั้นเสียความรู้สึก หลังจากเลิกเรียน แก๊งสามแต้มก็นำบัตรคอนเสิร์ตมาให้กับแต้วและไอติม ซึ่งเป็นศิลปินที่พวกเธอนั้นชื่นชอบ และสามารถเข้าไปที่หลังเวทีเพื่อไปพบกับตัวของศิลปินได้เลย แต่มีข้อแม้ว่าพวกเขา จะจัดปาร์ตี้กันที่บ้านของหกและพ่อแม่ของหกนั้นไม่อยู่เลยอยากให้แต้วและไอติมพาแนนโนมาปาร์ตี้ด้วยแต้วจึงถามไปว่าพวกเขาต้องการจะมอมเหล้าแนนโนหรอหนึ่งได้หลุดปากออกไปว่าใช่ซึ่งแต้วและไอติมนั้นก็คืนบัตรคอนเสิร์ตไปและปฏิเสธข้อเสนอของหกเธอทั้งสองคนจึงมาคุยกันว่าช่วงนี้มีแต่ผู้ชายเข้าหาพวกเธอเพราะว่าต้องการจะรู้จักกับแนนโนแต่แต้วก็บอกว่าไอติมนั้นคิดมากเช้าวันต่อมาหกนำดอกกุหลาบสีขาวมาวางไว้ที่โต๊ะเรียนของแนนโนซึ่งแนนโนก็ไม่ได้สนใจและนำกระเป๋ามาคว่ำไปที่ดอกกุหลาบนั้นจนแบนแต้วจึงถามแนนโนไปว่าเธอไม่คิดจะชอบหกบ้างหรอแต่แนนโนก็ไม่ได้ตอบแต้วแต่กลับถามแต้วกลับไปว่าแต้วมีคนที่ชอบบ้างหรือเปล่าแต้วจึงบอกว่าเมื่อก่อนก็เคยมีแต่ตอนนี้ไม่ได้ชอบแล้วผู้ชายน่ะไว้ใจไม่ได้และแนนโนเห็นว่าแต้วชอบดอกกุหลาบเธอจึงบอกว่าให้แต้วนั้นเอาไปได้เลยเพราะว่าเธอนั้นเกลียดดอกกุหลาบคำพูดของแนนโนทำให้ไอติมนั้นไม่ค่อยชอบใจและพิมพ์เข้าไปในกลุ่มไลน์ที่เราได้เห็นในตอนแรกว่าทำเป็นดัดจริตซึ่งก็มีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ว่ารู้ว่าหมายถึงใครปากบอกไม่ชอบแต่ก็ไปอ่อยเขาหลังจากเลิกเรียนหนึ่งได้มาหาแต้วเพื่อให้แต้วนั้นติวการบ้านให้เพราะว่าหนึ่งนั้นเรียนไม่ทันแต้วจึงบ่นหนึ่งไปว่าก็อย่าเอาเวลาไปซ้อมบาสหมดซึ่งขณะที่แต้วกำลังติวให้กับหนึ่งแนนโนได้หันไปมองหน้าหนึ่งซึ่งหนึ่งก็หันมาสบตาและยิ้มให้กับแนนโนและไม่ได้สนใจกับสิ่งที่แต้วนั้นติวให้เลยเมื่อแต้วเห็นเธอจึงเสียความรู้สึกมากเพราะว่าคนที่เธอเคยชอบนั่นก็คือหนึ่งนั่นเองแต้วจึงเก็บข้าวของของเธอและลุกออกจากที่นั่งโดยที่ไม่ได้บอกใครจนทุกคนนั้นถึงกับงงว่าแต้วนั้นเป็นอะไรแต้วมาร้องห่มร้องไห้ในห้องน้ำซึ่งไอติมก็ตามมาและเธอก็ถามแต้วไปว่านี่แต้วยังไม่เลิกชอบหนึ่งอีกหรอทำไมแต้วถึงชอบมันทั้งๆที่หนึ่งมันทั้งเลวแถมยังโง่อีกด้วยแต่แต้วก็ยังปกป้องหนึ่งบอกว่าหนึ่งนั้นไม่ได้โง่เขาแค่เรียนไม่เก่งเท่านั้นและเธอก็บอกให้ไอติมนั้นออกไปก่อนเธออยากอยู่คนเดียวไอติมจึงบอกว่าถ้าแต้วอยากร้องไห้ก็ร้องไปเลยเธอจะรออยู่ข้างนอกซึ่งหลังจากที่แต้วร้องไห้อยู่ในห้องน้ำสักพักหนึ่งเธอก็เปิดประตูออกมาและบอกกับไอติมว่าเราไปดูคอนเสิร์ตกันเถอะซึ่งความหมายของแต้วนั้นทำให้ไอติมนั้นเข้าใจว่าการที่แต้วชวนคือการที่ต้องพาแนนโนไปให้แก๊งสามแต้มนั้นมอมเหล้าและในคืนนั้นทุกคนก็มาร่วมปาร์ตี้กันที่บ้านของโฮกซึ่งแนนโนดื่มเท่าไหร่เธอก็ไม่เมาจนทุกคนนั้นเริ่มเมาและเริ่มไม่ไหวแล้วไอติมจึงควักยานอนหลับที่เธอขโมยแม่มาและบอกว่าถ้าใส่นี่ให้แนนโนกินรับรองหลับเป็นตายอย่างแน่นอนซึ่งเธอก็บอกว่าจะใส่สามเม็ดแต่พอนำมาผสมจริงๆไอติมกลับใส่ไปถึงห้าเม็ดด้วยกันเพราะคิดว่าแนนโนจะได้หลับสนิทจริงๆเมื่อแนนโนดื่มเข้าไปเธอถึงกับล้มตึงคาโต๊ะไปเลยหกจึงมาพยุงแนนโนขึ้นมาและพาขึ้นไปที่ห้องซึ่งหนึ่งและชิดนั้นก็รอต่อคิวอยู่ขณะที่หกกำลังปลดกระดุมแนนโน จู่ๆแนนโนก็ตื่นขึ้นมาและบอกกับหกไปว่าไม่คิดจะขออนุญาตเราหน่อยหรอซึ่งทำให้หกนั้นตกใจหกจึงพูดไปด้วยน้ำเสียงที่สั่นๆว่าเขาขอมีอะไรกับแนนโนได้ไหมแต่แนนโนก็บอกว่าหกน่าจะทำได้ดีกว่านี้ลองใหม่อีกทีไหมและเธอก็เดินมาที่หน้าประตูและดึงประตูออกก็พบว่าทุกคนนั้นมายืนแอบฟังและแต้วก็ดึงประตูไม่ยอมให้แนนโนเปิดแนนโนจึงถามแต้วไปว่าโกรธแนนโนขนาดนั้นเลยหรอถึงไม่ยอมเปิดให้แนนโนออกไปแต้วจึงตอบแนนโนไปว่าเขาจะยอมให้แนนโนออกมาก็ได้แต่แนนโนต้องมีผัวถึงสามคนก่อนแนนโนจึงเปลี่ยนมาถามไอติมว่าไอติมอยากมาแทนที่แนนโนหรือเปล่าไอติมจึงตะโกนเรียกหกและบอกว่าจะทำอะไรก็รีบทำหกจึงมาจับตัวแนนโนและโยนขึ้นไปบนเตียงและเขาก็สะบัดเฮแนนโนอย่างเมามันซึ่งแนนโนเขาก็หัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่งเหมือนคนที่กำลังสะใจอะไรบางอย่างซึ่งจู่ๆเธอก็ตาค้างและอาปากหวอและหมดลมหายใจไปทำให้ทุกคนนั้นเข้ามาในห้องและตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นชิดจึงบอกไปว่าการที่แนนโนตายมันไม่ใช่ความผิดของเขาเขาไม่ได้รู้เรื่องด้วยแต้วจึงบอกกับชิดไปว่างั้นมึงก็ไปบอกตำรวจเลยว่าพวกกูขังแนนโนเอาไว้แล้วมึงก็รอต่อคิวอยู่ไอติมจึงบอกกับทุกคนว่า เราต้องทำลายศพหลังจากนั้นทุกคนก็พาร่างของแนนโนเข้ามาในป่าแล้วก็ขุดหลุมฝังเธอลงไปแต่จู่ๆแนนโนก็กลับมีสติและฟื้นขึ้นมาพวกเธอไม่รู้จะทำอย่างไรจึงคิดว่าต้องการจะจัดการกับแนนโนทุกคนจึงรีบกลบดินลงไปในหลุมส่วนชีตที่เข้ามาขวางเพราะว่าไม่อยากฆ่าแนนโนก็ถูกหนึ่งต่อยจนล้มไปหกมากระทืบแนนโนซ้ำให้แน่ใจว่าแนนโนนั้นจะตายจริงๆและพวกเขาก็กลบหลุมฝังแนนโนและมานั่งขอโทษขอโพยแนนโนว่าพวกเขาไม่ได้ตั้งใจจะตามจองเวรพวกเขาเลยเช้าวันต่อมาขณะที่ไอติมและแต้วมานั่งเรียนโดยใบหน้าที่เคร่งเครียดจู่ๆแนนโนก็เดินเข้ามาที่ห้องเรียนจนทำให้พวกเธอนั้นถึงกับตกใจ ว่าจะเป็นไปได้หรอเมื่อคืนนี้พวกเธอได้ฝังแนนโนไปแล้วแนนโนจึงมาคุยกับทุกคนว่าเมื่อคืนนี้คงเมาหนักมากจนจำอะไรไม่ได้เลยแต้วจึงถามกับแนนโนไปว่าเธอเป็นใครเธอต้องเป็นฝาแฝดกับแนนโนแน่ๆแนนโนจึงคิดว่าแต้วนั้นป่วยเธอจึงจับชีพจรของแต้วและเห็นว่ามือของแต้วนั้นมีผ้าพันแผลอยู่และถามแต้วไปว่ามือของแต้วเหมือนมีรอยไปขุดหลุมมาเลยซึ่งคำพูดของแนนโนก็ทำให้ทั้งสองคนนั้นตกใจและรีบวิ่งหนีไปแต้วและไอติมมาหาแก๊งสามแต้มที่บ้านของโฮกเพื่อมาคุยกันเรื่องที่แนนโนนั้นไปปรากฏตัวที่โรงเรียนพวกเธอมั่นใจว่าไม่ใช่แนนโนอย่างแน่นอนเพราะว่าพวกเขาได้ฝังแนนโนไปแล้วและคิดว่าต้องเป็นฝาแฝดของแนนโนแน่แต่ทำไม ถึงรู้เรื่องปาร์ตี้ที่เกิดขึ้นเมื่อคืน และเรื่องที่พวกเราไปขุดดินฝังศพด้วย หนึ่งจึงถามไปว่าเราจะต้องทำยังไงล่ะ เราจะต้องฆ่าคนเพิ่มอีกแล้วใช่ไหม ซึ่งขณะนั้นแนนโนก็มากดกริ่งที่หน้าบ้าน เธอบอกว่าเธอลืมโทรศัพท์มือถือไว้ที่ห้องนอนของหก ขอขึ้นไปเอาหน่อยได้ไหม และเธอก็เดินตรงขึ้นไปบนบ้าน และทุกคนนั้นก็เดินตามแนนโนขึ้นไป แนนโนล้มตัวลงนอนที่เตียงของหก และเธอก็หยิบโทรศัพท์ที่ใต้หมอนออกมาเปิดคลิปวิดีโอและชวนทุกคนมาดูด้วยกัน ซึ่งคลิปวิดีโอที่เธอนั้นเปิดดูนั้นเป็นเสียงของหกที่ขอแนนโนมีอะไรด้วย และเป็นเสียงของแต้วที่พูดกับแนนโนว่าเธอจะปล่อยให้แนนโนออกมาก็ได้ หลังจากที่แนนโนนั้นมีผัวถึงสามคนแล้ว และเป็นเสียงของไอติมที่บอกว่าต้องทำลายศพแนนโน หลังจากนั้นทุกคนที่กำลังกลัวความผิดก็พุ่งตรงเข้าหาตัวแนนโนและนำหมอนมากดไปที่หน้าของแนนโนเพื่อหวังจะจัดการกับแนนโนอีกครั้งหนึ่ง หลังจากทำสำเร็จพวกเขาก็มาขุดหลุมฝังแนนโนอีกครั้ง ซึ่งจู่ๆเสียงของโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เป็นเสียงในตอนที่พวกเขาพูดขอโทษแนนโนและขอให้แนนโนอย่าจองเวรพวกเขาเลย ขณะที่หกกำลังตามหาต้นตอของเสียงอยู่ จู่ๆแนนโนก็ฟื้นขึ้นมาและล็อกคอของหกไว้ และเธอก็หัวเราะอย่างบ้าคลั่งหกจึงนำพวกมาตีไปที่หน้าของแนนโนอย่างรัวๆ เพื่อหวังจะให้เธอตายอีกครั้ง แต่แล้วก็มีแนนโนอีกคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าของพวกเขา จนทำให้พวกเขานั้นตกใจและถอยห่างจากหลุมที่ฝังศพแนนโนหกไม่รอช้า เขาจึงนำพวกวิ่งเข้าไปตีที่แนนโนอีกครั้ง ซึ่งขณะที่ทุกคนกำลังรุมทำร้ายแนนโนอยู่ จู่ๆแนนโนอีกคนหนึ่งก็มาปรากฏตัวที่ด้านหลัง และบอกว่าคืนนี้สนุกดีเนาะ จนทำให้ทุกคนนั้นรู้สึกกลัวมาก หกจึงถามแนนโนไปว่าเธอเป็นตัวอะไรกันแน่ แนนโนก็บอกว่าแนนโนก็คือแนนโนไง และทุกคนก็รีบวิ่งไปที่รถด้วยความหวาดกลัว พวกเขาหากุญแจรถไม่เจอ แนนโนจึงหยิบขึ้นมาให้หก หกจึงบอกกับแนนโนไปว่าเขาขอโทษ แต่แนนโนบอกว่าขอโทษอีกแล้วหรอ และเธอก็ให้หกกลับบ้านไป และเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ เช้าวันต่อมา แนนโนก็กลับมาเรียนอีกครั้ง และเข้ามาที่ห้องเรียนก็พบกับไอติม และแต้วที่ได้เห็นหน้าแนนโนใบหน้าของพวกเธอก็มีอาการหวาดกลัวมากๆ แล้วก็กรี๊ดดังสนั่นห้อง และเรื่องราวเด็กใหม่ The Series ใน อี พี ที่สอง ตอนขอโทษ ขอโทษ ก็จบลง เนื้อหาใน อี พี นี้จะเป็นการพูดเปรียบเทียบถึงสังคมณปัจจุบันว่าคนเรามักจะกระทำความผิดและจะขอโทษแบบง่ายๆ และเราก็จะย้อนกลับไปทำความผิดนั่นอีก และก็พูดคำขอโทษนั้นใหม่ โดยที่บางคนนั้นไม่ได้รู้สึกและสำนึกผิดกับคำขอโทษนั้นจริงๆ ซึ่งณปัจจุบันก็มีให้เราได้เห็นอย่างมากมาย พอทำผิดแล้วเราก็พูดคำว่าขอโทษ ให้เรื่องนั้นมาจบๆไป เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป